เชิญทางนี้ครับก็เพิ่งหยุดตกอากาศกำลังเย็นสบายเลย
ฝน
นี่คือร้านสุกี้สูตรไหหลำเก่าแก่ อยู่คู่ประจำจังหวัดสระบุรีมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว
ใครผ่านมาจังหวัดสระบุรีเนี่ยมีแต่คนบอกว่าให้แนะนำแวะร้านนี้ด้วย
ผมคนหนึ่งแหละที่บอกว่าร้านนี้เนี่ยอร่อยระดับ ห้า ดาวเลยนะ
นอกจากสุกี้แล้วก็มีเมนูอื่นๆอร่อยอีกเพียบเดือดแล้วก็ใส่ผักลงไปก่อนเลยนะครับ
น้ำ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเกลี่ยไข่แดงให้ทั่วและใส่หมูเนื้อลงไปเลย
ระหว่างรอสุก
กินเนื้ออบไหหลำรองท้องก่อน
โอ้โหเนื้อนุ่มแน่นฉ่ำจริงๆเลยครับใครสายกุ้งแช่น้ำปลา
ใคร โอ้
โอ้
บอกได้คำเดียวเลยล่ะครับว่าแซ่บสำหรับน้ำจิ้มจะมีสองสูตรด้วยกันนะครับถ้วยนี้สูตรเต้าหู้ยี้
ส่วนถ้วยที่ชิมอยู่สูตรดั้งเดิมเลยนะ
ใครชอบแบบถึงเครื่อง
ใส่ลงไปให้สุดเลยละครับ
รสชาติเป็นไงล่ะ
รสชาตินี้แหละครับใช่เลย
เมนูที่สั่งเสิร์ฟครบแล้วนะคะ
โอ้โหตักสุกี้ก่อนอย่างแรกเลย
ตัวเนื้อจิ้มน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้
หอมเข้มข้นน้ำจิ้มติดเนื้อแบบนี้ล่ะครับที่ใช้
ถ้าชอบกินเสี่ยงจี้แล้วต้องกินให้ได้
โอ้ โอ้ชิ้นจะใหญ่แน่นไปไหนครับเนี่ย
ไข่เจียวปูฟูฟู
ยำเนื้อคอสี
กันเชียงปูชุบแป้งทอดนี่ห้ามพลาด
หอยจอปูก็มีดูเนื้อปลากระพงให้ดีๆนะครับลวกมาเนื้อยังแดง
สดจริงๆเลยครับ
ถ้าหากว่าปิดท้ายด้วยของหวานแล้วก็ต้องเงาะเชื่อมเย็นๆถ้วยนี้เลยแหละ
นี่คือเมนูของหวานโปรดของผมเลยนะครับ
ร้านสุกี้นกน้อยของดีจังหวัดสระบุรีที่คุณต้องมาลอง
ของ